สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้นะคะ พบกับดิฉันสิริพรชาเชี่ยวและคุณธนิตราชวลิตโรจน์ค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นติดตามกันกับข่าวแรกค่ะ พิมพ์และสื่อมวลชนกำแพงเพชร จัดการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคม ประจำเดือนตุลาคม 2556 ค่ะ ที่ห้องวนารี1โรงแรมชากังราวริเวอร์วิวอำเภอเมืองกำแพงเพชร นายสอนศิลป์อินทชัย นายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนกำแพงเพชร เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนกำแพงเพชร โดยมีวาระที่ประธานแจ้งให้ทราบ สมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนกำแพงเพชรเข้าร่วมแถลงข่าว งานประเพณีลอยกระทงฐานประทีปกำแพงเพชร ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 17 พฤศจิกายน 2556 ณ บริเวณลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สิริจิตอุทยานริมปิง จังหวัดกำแพงเพชร คณะกรรมการบริหารสมาคมหารือกับที่ปรึกษาสมาคม เกี่ยวกับการเตรียมการจัดงาน วันนักข่าว 5 มีนาคม 2557 การมอบหมายหน้าที่การเตรียมสถานที่ การแต่งตั้งคณะกรรมการของสมาคม เพื่อจัดหาบุคคลดีเด่นทั้ง 5 สาขา ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณานำเข้าสู่การประชุมในครั้งต่อไป และนอกจากนี้นายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนกำแพงเพชรได้แจ้งต่อกรรมการของสมาคมว่า ทางสมาคมในรอบเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ได้รับการประสานจากหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานศึกษา เข้าร่วมในการทำข่าวทุกกิจกรรมของหน่วยงานทางภาครัฐเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน เพื่อนำข้อมูลข่าวสารมาเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆ ทางเคเบิลทีวีหนังสือพิมพ์ วิทยุกระจายเสียงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีกรรมการบริหารสมาคม สมาชิกสมาคม พร้อมที่ปรึกษาสมาคมเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ